เพื่อนๆครับ เพื่อนๆมีปี๊บเก่าๆไหมครับ แล้วก็ทิ้ง ไม่ได้ใช้ประโยชน์ใช่ไหมครับ ปี๊บเก่าแบบนี้ นะครับ ปี๊บเก่าๆแบบนี้ ที่บางทีเราไปซื้อของซื้อขนมซื้อน้ำมันพืชนะครับ แล้วได้ปี๊บแบบนี้มานะครับ อย่าไปทิ้งครับเพื่อนๆ เอาไว้ทำอะไรรู้ไหมครับ เอาไว้ทำกระถางปลูกต้นไม้ สุดยอดเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่ผมทำ กระถางปลูกต้นไม้ นี่คือ ย้าย ต้นกุหลาบนะครับ ย้ายต้นกุหลาบแล้วก็ใส่ลงในปี๊บนี่ นะครับ วิธีทำ นะครับ นี่กำลังทำอยู่นะฮะ ให้เป็นปี๊บนะฮะลองเจาะ นะฮะ <coughs> เอาเอาออกไปก่อนทำลูกใหม่ลุงชายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเคาะ นี่เราผ่านะฮะ ผ่าแล้วก็จะได้เป็นปี๊บแบบนี้ครับ มีช่องนะครับ มีรูระบายน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะ นี่เวลาขั้นตอนการทำเห็นไหม ง่ายๆครับ ง่ายๆ หามีดอิโต้สักเล่มหนึ่งนะครับ มาวางให้ตรงแนวที่เราจะ เจาะนะครับ เสร็จแล้วใช้ไม้นะครับตอกไปเรื่อยๆนะฮะ ใช้ไม้ตอกไปเรื่อยๆตอกตอกตอกเข้าไป เอาตอกตอกเข้าไปตอกเข้าไปให้สุด ขอบปี๊บนะครับ ให้เป็นเส้นตรงนะฮะ ให้เป็นเส้นตรงให้เป็นเส้นที่สามารถที่เราจะทำให้ มันตรงได้ นะครับมันตรงได้ แล้วเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าเพื่อนๆ กลัวมันจะบาดมือเวลาที่เราใส่ต้นไม้ใช่ไหมครับ เราก็จะเคาะมุมนี้นะ เราจะเคาะมุมนี้ให้ ให้มัน เก็บเก็บรอยที่ที่เราตัดที่เราตัดนะครับ แต่เดี๋ยวจะเคาะ มุมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า เคาะยังไงนะครับเราจะเห็นได้ว่าสิ่งของที่เราเหลือใช้บางครั้งนะครับเก็บไว้อันนี้ผมเก็บไว้เก็บไว้ อาจจะทิ้งก็คิดอยู่เหมือนกันจะเอาไปทำอะไรดีนะครับไปขายก็คงจะได้ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราเอาไว้ใช้เนี่ยนะครับใช้ได้เป็นปี นะครับใช้ได้หลายครั้งใช้ได้เป็นปีเลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นปี๊บเก่าๆ อย่าเอาไปทิ้งเด็ดขาด นะครับเก็บเอาไว้ใช้มีประโยชน์ มากมาย เลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะ เออนี่ครับ เอาไว้ปลูกต้นไม้นะครับคนที่รัก ต้นไม้คนที่ชอบ สมุนไพรนะครับ ก็เก็บเอาไว้นะครับลุงชายอย่าตอกมั่วนะครับ ตอกให้มันพอดีครับ ทำไมลูกนี้ลุงชายถึงตอกนานเพราะว่าลุงชายตอกขยึกขยักขยึกขยักนะครับ ตอกไม่ตลอดแนวเนี่ย ยิงแล้วต้องตอกกะอย่าให้มันปีนเหล็กครับ ถ้ามันปีนเหล็กปุ๊บมันจะตอกยากทันทีเลย นะครับเพราะเหล็กมันจะแข็ง นะเราก็อยู่ให้มันอยู่ในขอบแบบนี้เนี่ยแบบอันนี้เห็นไหมฮะ แบบอันนี้เนี่ยจะตอกง่ายครับเพราะมันไม่ได้ไปปีนเหล็กนะครับอันนั้นลุงชายเริ่มเริ่มตอกขึ้นไปบนเหล็กแล้ว นะฮะก็อาจจะทำให้ปี๊บบุบนะฮะ ทำให้ปี๊บบุบบุบได้อย่าไป ตอกให้ปี๊บบุบ อ่า <coughs> เอาเทออกครับ เทออกเอาออกอืม อ่าแล้วก็เอาขยะออกก่อนขยะเทตรงนู้นเทไปตรงนู้น เออ แล้วเอานะเอาไม้เนี่ยเคาะให้คนดูว่าเวลาเก็บมุมเก็บยังไง ให้เห็นหน่อยดิให้เห็นหน่อย บังทั้งหมดเลยเอา เนี่ยนะครับไอ้ไม้อันเดิมนี่แหละที่เราตอกนี่แหละครับ เคาะเก็บมุมนะฮะ เก็บมุมเพื่ออะไรครับเพื่อ ไม่ให้มันบาดมือเราไงเล่า นะฮะไม่ให้มันบาดมือเราเวลาที่เรา เอาต้นไม้ไปใส่นะครับเอาดินไปใส่ ในระหว่างโกยดินนะครับ เนี่ยเคาะเก็บมุมเคาะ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 ให้หมดเลย นะเคาะให้สุด เออเคาะให้มันราบราบนะ ราบยิ่งราบเท่าไหร่ก็ยิ่งดีกับเรานะครับมันก็จะได้ไม่บาดมือเรา นะตรงไหนที่มันบุบแล้วก็เก็บ ทำให้มันกลับมาใน รูปร่างที่สวยงาม จะเอาไว้ปลูกต้นไม้ปลูกผักก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับที่ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าติดตามนะครับอาจารย์หมอต้องขุนเทพนะครับสวัสดีครับ